Last player standing.
โอ้มีดโอ้ยถ้าเด้อมีดเปิด
Enemy down.
เซฟยื้อตัวเองไว้พี่เซฟเอาตีตัวเองเลยเร็วเร็วเร็ว
One enemy remaining.
ไปหมดเลยไอ้อ้อมลู
อ้าวไม่โดนพี่เซฟด้วย
อ้าวโดนอะไรโดนไอ้นี่โดนสตัน
Jackass. My ult's ready.
สวยพี่เซฟสวยสวยสวย
Spike down A.
Where is everyone hiding?
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
ยูฟรีเฮ้ยพี่เซฟยิงคนพี่เซฟยิงโปร
Reloading.
พัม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 
Bingo.
ปักดันให้ผมหลัง
มึงตาย
ใครวะ
นัดแรก
ฟันตายเลย
ไหนผม
มึงมือดูนะโอ้โหสิ่งยิงซุ่มโดนหัวกูอีกนะอีเด็กเหี้ย
Smoke's down.
เอ้ยหัวใคร
Molly.
มือพี่เซฟโดนปักน้ำพี่เซฟโดนปัก
เราไว้พี่เทพในติดแทบให้มันออกแนวในติดแทบให้มันเข้ามาไม่ได้ มันต้องยิงเท่านั้น
Molly.
One enemy remaining.
สวยนี่มันต้องเก็บมา
Time for a protein shake.
I find them. I kill them.
ยังยัง
Simple as that.
Need a drop. จะดูผลงานนิดหน่อย
ไม่บรมปฐมไอ้เหี้ยได้เบาก่อนเลยเหี้ยแม่งโคตรผูกอย่างนั้นอ๋อ
ไปแล้ว
โอดินพี่เทพพี่เทพมันตามพี่เทพไปโยรูมันตามพี่เทพไป
ฟังหน่อยวะไม่มี
ไม่เมื่อกี้โยรูมันตามพี่เทพไป
Open up the sky.
นี่เห็นแวบๆเมื่อกี้
Molly.
Last player standing.
นั่นไงนั่นไง
อ่ะ
ไหนบอกแล้วมันตามพี่เทพไป
เฮ้ยแล้วแล้วมันเหลี่ยม
Switching sides.
Wingman's gonna plant spike.
You're done.
Wingman's down.
ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปไหนหน้าไหน
Thirty seconds left. Last
ไม่ตายร้อยยี่สิบไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายปืนไหนอยู่ที่จู่
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบตัวร้อยสิบ
ปืนไหนอยู่ที่จู่ไซเฟอร์นายในเล็กปืนจากจู่
เอ้ย
ไม่ได้
แทบเลย
Spike planted.
ไม่เป็นไรตัววันนี้ไม่คมอ้าว
Listening.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Spike planted.
Destabilizing.
อันตรายร้ายแรงโจมตี
Breaking them. Enemy down.
One enemy remaining.
Reloading.
อันตรายร้ายแรง โจมตี
We played.
Remaining.
Launching smoke. Ready. Down and out.
โอ้จ้า
Weak.
One enemy remaining.
Three out.
ได้ไงวะ ลง
มันขึ้นหนึ่งแล้วเอามันพี่เซฟลง
Enemy remaining.
ลงตายตายตายไปแล้วไปเซฟวิ่ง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 เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยรีเวอร์ป่ะ ไม่ใช่รีเวอร์นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
We got five. That's bingo.
Standing.
ข้างหน้าไปข้างหน้าเฮ้ยมาข้างหลังมาข้างหลังเกอร์
กูยิงอะไร งง
ใคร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 
แป้ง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 
ไอสัตว์แปลงทีนี้แปลงทีนึงก็หันกลับไปทุกคนเลย
ไอ้ผู้กลับมาผู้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 
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงหัว
ฮะ
กูยัง
อะไรนะ
กูระบอกนะ
Last player standing.
สองสองตัวโลสองตัวโลแล้วสองตัวโลแล้วสองตัวโลแล้วร้อนแรง
โอ้ยลวกลวกลวกเท้าโอ้ยร้อนร้อนเอ้ยใครวะ
ฮึบออกซ้ายพี่ออกซ้าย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 ฮึบออกขวา
มันจะกู้มันจะกู้
ฮึบออกซ้ายฮึบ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 ออกซ้ายออกขวาฮึบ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 ได้คิวหนึ่งเลยน้องพลาดแล้ว ไม่ต่าง
มาริโอ
The enemy's line of sight.
มาริโอเลย
Once they're blind, we move.
มาริโอ
แต่จะเล่นกันจิตใจ
เจอจะได้กับจิตใจ
พี่เดนดู
Launching smoke.
พี่เดนดูสิ
Enemy spotted C.
เข้ามาพี่เดนเข้ามาปิดกล่องครับ
Volley. That'll work.
ทุกคนโดนไฟ
ไม่ไม่กล้องไหนกล้องไหน
เอาเชื่อไปเลยแต่อย่างน้อย
ซ้ายน้องซ้ายไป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 เอ้ยถอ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 ยกลัวกลัว
กระสุนหมด
ไอ้โว้ไอ้โว้
แล้ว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  กระสุนหมด
เข้ามาดิเย็ดแม่
Smoke's down.
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
Here. Now
ไอ้ควาย
Spike down A.
เว้ย
ไม่โดนยิงไม่โดนสักทีไอ้เหี้ยข้างหน้าจะสองตัวเลย
One enemy remaining.
เอาเอาไม่รู้เรื่องเอาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวข้างหน้ามันแพ้เสร็จ
Decoy.
เอ้ยหลังหลังหลัง
มันหลุด
Last player standing.
ฝั่งนู้นโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเอแล้ว
บีเลย
Right here.
เขาแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เห็นละ
เดฟเดฟเดฟระวัง
Spike down A.
ทำดีสุดแค่นี้
สวยสวย
แต่ว่าอยู่นี่นะ
โอเคโอเค
Spike is here. Joke's over. You're dead.
พันกับฟันไปแล้วจริงให้
One enemy remaining.
เอื้อ
Ace.
สักกระจอกไอ้เหี้ย
กูแม่ง
Match point. One enemy remaining.
Low, one hundred fifty.
Clutch.
That's why they put me in charge.
ฝั่งน้อยไป
อย่าเพิ่งโดนตัดสินเดี๋ยวกลัว
เฮ้ยมีเสียงมี
Smoke's down.
ฝั่งนี้ก็มีวะกลับไม่ได้วะพี่
Out of here.
อะไรอ่ะ
Open up the sky.
เพื่อนเพื่อนตัดมาครับ
One enemy remaining.
That's three.
เก็บหมดได้ไหมเก็บหมดได้ไหม
สามตัว
ได้อยู่นี่ได้อยู่แล้วได้ได้อยู่นะอยู่นะพี่ได้พี่โอเคสวยสวยสวย
ในกำลังเก็บออฟ
Smoke's down.
ไม่ติดโดนตัวแล้ววะ
Stim beacon here.
โดนล็อก
Spike planted.
เอ้ย
แต่มันอยู่ข้างในไม่ได้
Area's clear. You will not kill my allies.
Smoke's down.
ลองดิมีตัวกันสไปร์ตั้งหลายตัว
มึงจะยิงกูต้องควายอะไรเหี้ย
Molly.
Last player standing.
Down you go.
ไอ้เหี้ยสองว่าแม่งยิงไหนไปเจ็ดเก้ามันมากู้ดิเจ็ดวิทันบอกว่า
One enemy remaining.
เอ้ยทัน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  อ่าชาร์จ
หมดเลยหมดเลย
ออกเลย
Last player standing.
โลโลโลอยู่เปลี่ยนปืนได้นะ
เพื่อน กูไปในปืนนี้แหละมาดิสันกูไม่กลัว
อ้าวมัช เค โอ
แปด โล
Careful now.
ไหนโชว์ความเก่งให้มึงให้โลกรู้ข้างหลังข้างหลัง
All good. All good.
มันมาแล้วไหนมันมาแล้ว กูไม่สนกูไม่สนกูไม่สนเฮ้ยบันเทิงว่ะ
Match point.
ติ๊กสักสองร้อย
วิ่งเลยวิ่งเลยเข้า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 เลย
Smoke's down.
ตรงนี้ก็ได้
Plant the spike.
หลังกล่องก็ได้
thirty seconds left.
ได้ได้ฝากคุ้มหน่อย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 เราต้องเล่นแบบสองร้อยคิวพี่เราต้องออกเราต้องเราต้องออกเราต้องออกเราต้องออก
แต่ว่าถ้าหลังกล่อง ไหนเปลี่ยนแท็บไว้แล้วมาเฮ้ยไม่ต้องหรอก
ผมจะไปนี่ผมจะไปแฟงผมจะไป
มันไม่เห็นจะไปนะมันไม่เห็นจะไปนะ
ไหนแปะแท็บไว้ตรงต่อไป
ไม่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 ในติดตรงทางเลย
ไหนไหนไหนมันเห็นหัวไหนไหน
Molly.
เอ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเอ้ยมันเดินมามันเดินมา
One enemy remaining.
กูยิ่งไป